ถึงบ้านแล้ว ไหน หมาต้อนรับอ๋อ เป็น reception เหรอคะป้าถาง อ่าเป็นไงบ้างคิดถึงใช่ไหมโอ้นั่งเลยใช่ไหมนั่งให้จับเลยโอ้คิดถึงตาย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  คิดถึงมาก ดูซีออนกันนะ อ้อนมากเลยแถมเอาเอาตายทิ้งตัวโอ้โอ้อ่ะครับ อืมเป็นการต้อนรับที่สุดยอดมากเลยนะรถถังนะ สุดยอดมาก คึกคึกคึกเลยใช่ไหม มันมากมันจริงๆ อืม ถังครับขอมือหน่อยขอมือหน่อย อ่ะกระเดวกระเดวเอาเอา เร็วๆไปลุกไปดีกว่าเร็วเข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน ถังถัง <laughs> อ้าวต้อนรับเข้าเร็วลุกเร็วไปแล้วครับไปแล้วครับ อ้าวยังไม่จบนะคะ จบไหมถังเร็วลุกเร็ว รู้แล้วว่าดีใจ <laughs> โอเคดีมากดีมากดีมากโอเคน่ารัก อืม ถังครับ คิดถึงพี่พิมไหม ป่ะเข้าบ้านดีกว่าป่ะไปนั่งหน้าบ้านนะ ไปนั่งหน้าบ้าน หล่อมากเลยหล่อมากล่ำมากหืถังป่ะป่ะไปนั่งในบ้านดีกว่าครับป่ะ เร็ว ไม่ยอมสงสัยวันนี้รถถังจะนั่งเฝ้ารถให้อยู่ตรงนี้นะคะ เดินไปละ ป่ะส่งที่หน้าบ้านหน่อยเร็ว ไอ้เนี่ย <laughs> หืม มาส่งที่หน้าบ้านหน่อยเร็ว ไงครับ ยังอ้อนไม่เสร็จใช่ อือหือขี้อ้อนมากเลยหมาตัวเนี้ยฮะขี้อ้อนมาก ยายเอาขนมอะไรมาให้รถถังกิน <laughs> ไม่มีเหรอมองใหญ่เลยมองด้วยสายตามีความหวังเผื่อจะได้กินขนม หืม หืม